สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดค่ะ เจอกันอีกแล้วในช่อง YouTube ของน้องไอนะคะ สีเทาสวยๆวันนี้เป็นรุ่นของ Ranger Stormtrak ค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกกัน สอง แบบนะคะ เป็น สี่คูณสอง แล้วก็ สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ แต่เขาจะทำเป็น Bi-Turbo แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ราคาขับ สอง อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ส่วน สี่คูณสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ มีให้เลือกกัน สาม สีเนาะ ก็เป็นสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาค่ะ คลิปนี้เราดูสีเทากันนะคะ ออปชันจัดเต็มมากๆค่ะในรุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดนะคะ ว่ามีออปชันอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ตัวไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าในรุ่นของ Stormtrak นะ บอกเลยว่าเขาได้มาเป็นแบบตัวท็อปเลย เป็น Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัตินะคะ ป้องกันไฟแยงตาให้ด้วย เปิดปิดออโต้เนี่ย คือมีมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ได้เปิดปิดไฟสูงให้อัจฉริยะด้วยค่ะ กระจังหน้าดีไซน์มาใหม่ในรุ่นของตัว Stormtrak เขาจะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ให้ด้วยนะ ตัวไฟตัวนี้ก็ทำงานควบคู่กันกับตัวไฟสูง ส่วนชายกันชนด้านหน้านะคะ ตัดด้วยสีแดงค่ะ เอกลักษณ์ในรุ่นของตัว Stormtrak เลย รุ่นไหนไม่มีนะคะ รุ่นนี้ก็มี คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ห่วงลากจูงมีมาให้ สอง จุดจากโรงงานให้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ย เขาจะได้มาเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ติดข้างเปิดข้างตามการเลี้ยวของพวงมาลัยให้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ออปชันความปลอดภัยจัดให้มาเต็มๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังค่ะ เอ อี บี นะคะ ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติพร้อมกับตัว Stop and Go ให้ด้วยนะคะ มี Lane Keeping มี Lane Centering มีมาให้ครบค่ะ ก็ คือเหมือนกับตัวท็อปเนาะทุกคนก็คือจัดให้มาเต็มๆ ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบสีดำเงานะคะ มีให้แบบนี้จากโรงงานเลย สีอาจจะสะท้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาอะเดิมๆเขาจะมาเป็นแบบดำเงา เหมือนกับตัวกระจังหน้าเลยค่ะ เขาก็จะเป็นดำเงาให้นะคะ คันนี้ใช้เป็นตัวคิ้วล้อเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ติดอะไรเพิ่มเลยค่ะ ซึ่งอันเดิมเนี่ยก็สวยอยู่แล้ว ล้อและแม็กนะ รุ่นนี้จะได้มาเป็นไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ถ้าเป็น Wildtrak เราจะได้ สิบแปด เนาะ แต่ว่า Stormtrak เนี่ยก็ให้มาเป็น ยี่สิบ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงให้แบบนี้นะคะ สเปคตัวยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า เป็น อาร์ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ดิสเบรกมาให้ สี่ ล้อ แล้วก็โช้คอัพเป็น monotube ให้ด้วย ใครที่ออกรถนะคะ ด้านข้างเป็นตรงแก้มเป็นสีดำล้วนให้แบบนี้เนี่ยเขาจะเป็น Euro Five แล้วเนาะ ซึ่งถ้าเป็น Ranger Euro Five แล้วเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัว Auto Start Stop มาให้นะคะ กระจกมองข้างเห็นไหมเขาจะเป็นดำเงาค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับตัวกล้องเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีไฟส่องด้านข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ เนี่ยเวลาเราเปิดประตูค่ะ ตัวไฟเขาก็จะส่องมาด้านข้างให้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมี zone lighting ให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าเปิดใช้งานตัว zone lighting เนี่ยไฟด้านข้างเขาก็สว่างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ ถ้าเวลาเราใช้งานเนาะ ซึ่งตัวตัว zone lighting เนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนได้นะคะ เปิดข้างเปิดหน้าเปิดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไฟจะสว่างมากๆ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เมื่อเปิดประตูเป็น keyless ให้แบบนี้ค่ะ เวลาใช้งานก็จะสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ แค่ ล้วงเข้าไปก็เปิดได้แล้วนะคะ สีนี้เป็นสีเทานะคะ เห็นไหม ด้านข้างจะมีตัวหนังสือ Iconic Stormtrak มาให้ แล้วก็เขาจะมีสติกเกอร์ลายด้านข้างค่ะ สติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสีดำนะ ด้านบนราวหลังคาเอกลักษณ์ในรุ่นนี้เลยเขาจะปรับระดับได้อย่างที่ทุกคนเห็นกันในหลายคลิปนะคะ ซึ่งมีเฉพาะรุ่นนี้เลยรุ่นเดียวเท่านั้น ใครที่ได้ฟังก์ชันอรรถประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เน้นเป็นตัว Stormtrak ได้เลยค่ะ ราวหลังคาปรับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยค่ะที่เป็นตัว sport bar นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเลื่อนปรับระดับได้ด้วยนะคะ เวลาเราวางสิ่งของด้านหลังอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนตัว sport bar ด้านหลังอะปรับระดับเขาได้เลยนะคะ เลื่อนขึ้นลงได้นะคะ ซึ่งก็สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ เวลาใช้งานก็เลื่อนให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนตรง sport bar เนี่ยก็สามารถที่จะปรับยกขึ้นได้ด้วยนะคะ เห็นไหมสติกเกอร์เขาก็ลากยาวมาเป็นแบบเส้นๆแบบนี้นะคะ จนถึงด้านท้ายรถเลย ซึ่งสีเทาจะมองไม่ค่อยเห็นสติกเกอร์เท่าไหร่ แล้วก็ด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ รถยกสูงมีมาให้ทุกคันอยู่แล้วของ Ford เรานะคะ เวลาเราขึ้นลงท้ายกระบะก็จะสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนไฟท้าย Stormtrak เขามาเป็น Full แอล อี ดี ให้อยู่แล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ด้านหลังมีเตือนการชนด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่มีมาให้ครบเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นเป็นตัวเซ็นเซอร์เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเขาเขียนไว้เป็น Blind Spot นะคะ ตัวนี้ก็เตือนการชนด้านหลังให้ด้วย ป้องกันการชนเมื่อเราถอยหลังให้ด้วยอีกเช่นกันนะคะ การชนท้ายจากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น Easy Lift นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงฝาท้ายมาให้นะคะ มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงาน กันชนท้ายจะเป็นเว้าตรงกลางให้แบบนี้ แล้วก็ถ้าไฟโซน lighting เนี่ย เวลาเราเปิดใช่ไหมคะ เขาก็จะออกตรงแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ มีที่ล็อกฝาท้ายให้ด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็เวลาเราเปิดฝาท้ายเนี่ย ตัวฝาท้ายเขาเป็นแบบผ่อนแรงมันก็จะน้ำหนักเบามากๆเนาะ กระบะ liner มีมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเป็นของแท้ฟอร์ดเลย เห็นไหมค่อนข้างจะเรียบนะคะ มีจุดยึดให้ สอง จุดสำหรับสายงานช่างต่างๆนะคะ เวลาใช้งานก็สะดวกขึ้น เวลาไปแคมปิ้งเห็นไหมนั่งท้ายกระบะก็ไม่ค่อยเจ็บนะ เพราะว่าพื้นกระบะค่อนข้างเรียบค่ะ ด้านหลังมีมาพร้อมใช้งานเลยจะมี สิบสอง โวลต์ สองร้อยสามสิบ โวลต์มาให้นะคะ มีให้อยู่ด้านหลังเลย นี่ เวลาใครไปเที่ยวนะคะ ใช้คันนี้สำหรับสายแคมปิ้งเนาะสะดวกเลยนะคะ วางของด้านหลังนั่งท้ายกระบะกัน คือไม่เจ็บอะเพราะว่าพื้นกระบะค่อนข้างจะเรียบนะคะ ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้เห็นไหม แล้วอย่างที่บอกค่ะ คันนี้เขามีโซน lighting ให้ด้วยแบ่งโซนอะเราก็สามารถเปิดไฟแคมปิ้งได้เลยนะคะ ไฟค่อนข้างจะสว่างมากๆ ด้านหลังเห็นไหมคะ เปิดใช้มือเดียวได้เลย เพราะว่าน้ำหนักเบามากๆ มันเป็น Easy Lift แล้วนั่นเอง คันนี้อย่างที่บอกนะ มันจะมีให้เลือกกัน สาม สีค่ะ อันนี้มันจะเป็นสีเทา เขาก็จะออกมาเป็นเทาเข้มนะทุกคน ก็สวยเลยไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วรุ่นนี้นะคะ มีเทา มีขาว แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังนะคะ เปิดมา สี่ ประตูเราไม่ต้องกลัว คือค่อนข้างจะกว้างเลย แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย มี ยู เอส บี มี Type C นะคะ ด้านหลังก็มีมาให้ แล้วก็มี สองร้อยสามสิบ โวลต์มาให้อีกหนึ่งที่นะคะ ดูในรถก็มีมาให้เหมือนกัน ส่วนข้างหน้ารถนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ข้างหน้ารถก็ คือน่าใช้อะตัวข้างในเขาก็ค่อนข้างจะกว้างอะค่ะ อย่างที่บอกนะ รถที่เป็น Ranger สี่ประตูเราไม่ต้องกลัว แอร์เย็นทั่วถึงแน่ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ ฝั่งคนขับ นี่อะอย่างแรกเปิดมาก็เจอเลยนะคะ เบาะหนังมาเรียบร้อยพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ แปด ทิศทาง หัวเบาะก็ปักดีไซน์ Stormtrak ค่ะ ตัดด้วยสีแดงให้เท่ๆเลย คอนโซลเขานะคะจะเป็นดำตัดด้วยดำเงาค่ะ เหมือนตัวกระจังหน้ากระจกมองข้างก็จะตัดด้วยสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ได้ระบบ Push Start มาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ Push Start จากโรงงานให้เลย กุญแจก็เป็นกุญแจ keyless นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นระบบไฟนะคะ นี่มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องติดเพิ่มแล้วนะคะ ระบบไฟค่ะ ก็ได้มาเป็นเปิดเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ เวลาเราใช้งานก็หมุนเอานะคะ นี่ใช้งานง่ายนะคะ ใครที่ไม่อยากใช้เป็นตัวอัตโนมัติก็เปิดเองได้เลยนะคะ ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้ด้วยนะคะ บวกลบตรงนี้แล้วก็ปุ่มนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟท้ายกระบะนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ปิดเปิดได้นะคะ ส่วนจอหลังพวงมาลัยค่ะ มาเป็น full size เลย เป็นจอดิจิตอลให้ สิบสองจุดสี่ นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ซึ่งต่างจากตัว Wildtrak เนาะ ตัวนี้ก็มาเป็นไซส์ใหญ่เลย เป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วค่ะ ดูการใช้งานง่ายมากๆนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ multifunction มีมาให้นะคะ มาพร้อมกับตัว Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้ก็มีปรับระยะห่างกันได้ สี่ ระดับนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ปรับกันได้เลยค่ะ แล้วก็ไปทำงานทำงานไปจนถึงจุดหยุดนิ่งให้ เพราะว่าเขามี Stop and Go ให้นะคะ ส่วนจอตรงกลางนะคะเขาเป็น touch screen มาให้ สิบสอง นิ้วนะคะ มีไฟ Ambient Light ด้วยนะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆ มีชาร์จไร้สาย มี ยู เอส บี มี Type C มีมาให้ครบนะคะ หัวเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter ให้แบบนี้นะ ซึ่งถ้าใครออกรถตอนนี้ยังเป็นเกียร์ e-shifter อยู่นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าอ่ามีมาให้นะคะ แล้วก็ ที เอ็ม เอส โหมดการขับขี่รุ่นนี้มีให้เลือกกัน สี่ โหมดนะ Auto Start Stop อย่างที่บอกมีมาให้อยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ โหมดการขับขี่พอเรากดปุ๊บนะคะ ก็ดูได้ที่หน้าจอหลังพวงมาลัยเลย เขามีให้เลือก สี่ โหมดค่ะ เลือกตามการใช้งานได้เลยนะคะ กดเลือกกันได้เลย เราจะใช้สภาพถนนแบบไหนนะคะ ก็เลือกได้นะคะ คันนี้จะมีให้ สี่ โหมด กล้องนะคะ ดูฟังก์ชันกล้อง จอมันใหญ่อะเวลาเราใช้งานมันก็จะดูง่ายนะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็คือชัดมาก กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ดูตำแหน่ง Bird Eye View อะไรเงี้ย ดูได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าออปชันความปลอดภัยมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเข้ามาดูได้ที่จอ Sync เลยนะคะ ตรงจอตรงกลางนี่แหละ ก็กดเข้าไปที่ช่วยเหลือการขับขี่นะคะ เขาก็จะมีโชว์มาให้ทั้งหมดค่ะ ตรงที่เป็นสีฟ้าๆทุกคนเปิดปิดได้นะคะ ฟังก์ชันไหนที่เราเออไม่ต้องการใช้ค่ะ ก็สามารถที่จะปิดได้นะคะ ส่วนฟังก์ชันอื่นนะคะ อย่างเช่นตัวรถยนต์อ่ะเนี่ยเราก็เข้ามาดูได้นะคะ ว่าเรามีอะไรกันบ้าง ส่วนหน้าจอตรงนี้เนี่ย ถ้าใครเชื่อมต่อตัว Ford Pass Connect แล้วอะค่ะ ตัวนี้จะสั่งสตาร์ทระยะไกลได้นะคะ ซึ่ง เราเนี่ยก็เข้ามาตั้งที่หน้าจอได้เหมือนกันนะคะ ว่าเราอยากให้เขาทำงานฟังก์ชันนี้หรือเปล่านะคะ ก็มาปิดแล้วก็มาเปิดได้นะคะ ก็อยู่ในตรงฟังก์ชันรถยนต์นะคะ นี่เห็นไหมสั่งสตาร์ทระยะไกลนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝน มีความสว่างอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาดูกันได้ จะอยู่ในหน้านี้ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวฟังก์ชันกระจกค่ะ ซึ่งกระจกด้านข้างอ่ะมันจะปรับแล้วก็พับไฟฟ้าใช่ไหมคะ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะมีพับอัตโนมัติให้ด้วย ซึ่งรถจากโรงงานเนี่ยเขาจะไม่ได้ตั้งฟังก์ชันนี้มาให้ ลูกค้าเข้ามาตั้งกันได้นะคะ ก็อยู่หน้านี้เลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นฟังก์ชันทั่วไปนะคะ ทั่วไปก็ทั่วๆไปเลยค่ะ ผสมภาษาอยู่หน้านี้กันหมดนะคะ เข้ามาเล่นกันได้ค่ะ จำตรงไหนไม่ได้ก็เข้ามาได้เลย ตัวนี้ก็มีสั่งงานด้วยเสียงให้ด้วยนะคะ มาให้จัดเต็มค่ะ หน้าจอก็ใหญ่ๆมา สิบสอง นิ้ว ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทัชสกรีนอยู่แล้ว การเชื่อมต่อนะคะ ตัวบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบไร้สายแล้วนะคะ ใช้งานได้ทั้ง Apple ทั้ง Android เลยนะคะ เวลาใช้งานเสร็จเนี่ย เชื่อมต่อกันแล้วก็ลิงก์ตัว Google Maps ขึ้นไปได้เลยนะคะ นี่ก็กดที่หน้าจอได้เลยนะคะ เพิ่มโทรศัพท์นี่ทั้ง แอม ทั้ง Apple แล้วก็ตัว Android เลยค่ะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ อยู่ที่หน้าจอแล้วก็อยู่ใน Ford Pass แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน Lighting ที่น้องไอบอกนะคะ เราสามารถเลือกตำแหน่งโซนก็คือเลือกทุกโซนก็ได้ หรือเลือกแค่ด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังนะคะ เราสามารถเลือกตำแหน่งโซนได้เลย ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้จะใช้งานได้ก็คือรถอยู่ในเกียร์ P แล้วก็จอดเท่านั้นนะคะ เวลาใครไปเที่ยวอ่ะ ตัวนี้ก็คือเจ๋งมากๆ แอร์นะคะ แอร์แยกอิสระ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ก็หมุนได้หรือว่าทัชสกรีนหน้าจอก็ได้ นี่เป็นไง ออปชันก็ครบนะคะ น่าใช้มากๆค่ะในรุ่นนี้ ใครที่มองหารุ่น Stormtrak อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสอง หรือว่า สี่คูณสี่ นะคะ โปรโมชั่นของเดือนนี้ที่เป็นในงานของ Expo บอกเลยว่าดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีชุดแต่งให้ด้วยนะคะ หรือใครไม่ชอบชุดแต่งนะคะ ก็ไลน์มาคุยกันหรือว่าโทรมาคุยกับน้องไอได้เลยค่ะ ว่าเราจะมีขออะไรเพิ่มนะคะ มาคุยกันนะคะ ช่วงนี้เป็นงาน Motor Expo ไม่ต้องรอเข้างานแล้วนะคะ สามารถจองโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ สีมีให้เลือกนะคะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทานะคะ มีทั้ง สี่คูณสอง แล้วก็ สี่คูณสี่ เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ เบอร์นี้ทั้งโทรแล้วก็ไลน์เลยนะคะ เบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเราโอนจองเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ